สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งครับ วันนี้เจ้าพลูบราซิลที่ปลูกไว้นานแล้วเนี่ยเขาเริ่มยาวออกมาทอดยอดไปเรื่อยนะครับ เป็นฟิโลเดนดรอนชนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมา ตัดแยกข้อเอาไปชำนะครับจะได้ขยายไว้เก็บนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้ผมจะมาทำการ ขยายเจ้าฟิโลเดนดรอนเจ้าพลูบราซิลนะครับที่เขามีลายเหมือนกับธงชาติบราซิลเนี่ยนะฮะต้นนี้พิเศษนิดนึงนะครับก็คือมี3สีนะครับก็คือเขียวเขียวเข้มแล้วก็ขาวเขียวอ่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดวางข้อเขานะครับเขาเริ่มมีข้อยาวขึ้นมานะฮะ แต่ข้อเขาจะค่อนข้างถี่ๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ ตามลักษณะของฟิโลเดนดรอนนะฮะก็จะมี เนี่ยนะฮะกาบใบสีน้ำตาลแห้งๆเนี่ยฮะ ครอบอยู่ตรงที่มีส่วนที่รากจะงอกออกมาแบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนกับพลูด่างนะครับ พลูด่างอย่างสมมติพลูด่างที่งอกอยู่เองตรงนี้นะเห็นไหมฮะเพื่อนๆ เขาจะไม่มี ไอตัวสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับไม่เหมือนกันนะครับ แต่ฟิโลเดนดรอนเนี่ยจะมีเห็นไหมฮะ นี่นะครับกาบน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะอยู่ตามข้อนะครับ ลักษณะก็คล้ายๆกันแต่ฟิโลจะสวยงามกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาตัดแยกข้อกันนะครับแล้วลองมาดูนะ ผมก็ปลูกไว้หลายกระถางนะครับเพื่อนๆเป็นทำเป็นกระถางแขวนไว้นะครับแล้ววันนี้เขาเริ่มยืดยาวนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเรามาขยายจะได้มีหลายๆต้นนะครับเอาไว้ประดับบ้านนะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับ วัสดุปลูกก็ เดิมๆของผมเห็นไหมฮะ พวกนี้ไม่มีอะไรยากครับมะพร้าวสับอย่างเดียวแช่น้ำเลยก็ยังได้นะฮะแต่ต้องแช่น้ำค้างคืนไว้สัก3 คืนก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าพวกนี้จะแพ้เทนนินนะฮะ ไม่เหมือนกับพวกบอนสีเลยพวกนี้อาจจะไม่ต้องแช่เยอะก็ได้นะครับแต่ฟิโลเนี่ยแช่เยอะก่อนนะครับ ก็ลองก้นมะพร้าวสับนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเอามะพร้าวสับที่ผสมกับดินปลูกนิดหน่อยนะฮะ มีอยู่หลายต้นเลยนะฮะเดี๋ยวจะทำการตัดนะครับแล้วก็ได้ข้อเสร็จก็มาทาปูนแดงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปลูกนะครับแล้วเก็บไว้ในที่ร่มรำไรนะครับมาเริ่มกันเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ มีดที่ใช้ตัดต้องฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะครับฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ใช้ปูนแดงทาเขานะครับผม เดี๋ยวผมตัดแยกข้อได้เดี๋ยวมานับข้อไปด้วยกันนะครับเพื่อนว่าวันนี้จะได้แยกออกสักกี่ต้นนะครับดูแล้วมีรากเยอะเห็นไหมฮะตรงข้อ น่าจะได้ปริมาณพอสมควรเลยครับ ตัดแยกออกมาจากต้นแม่ของเขาแล้วนะครับนี่ต้นแม่นะครับทาปูนแดงที่แผลเรียบร้อยนะครับนี่ลูกนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะเอาไว้สัก 3-4 ข้อนะครับยาวประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ จะได้แบบ แข็งแรงอยู่ใน วัสดุปลูกได้ดีนะครับ เดี๋ยวลองมาตัดดูครับต้นแรกเนี่ยน่าจะได้ 4-5 ต้นนะครับผม ต้นแรกผมได้มาทั้งหมด6ท่อนนะครับท่อนหนึ่งก็หลายใบอยู่นะครับเนี่ยนะฮะ ท่อนนี้จะยาวหน่อยนะครับเป็นส่วนยอดนะครับ คิดว่าน่าจะโตดีที่สุดแล้วก็แข็งแรงนะครับก็เลยเอาไว้ยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ท่อนนี้ก็4ใบนะครับ ท่อนนี้ก็4ใบแต่ว่าใบแก่ใบก็ตัดทิ้งไปแล้วนะครับเหลือ3อันนี้ก็อย่างละ 3-4 ใบนะครับอีก3ท่อนนะครับ เห็นไหมฮะทาปูนแดงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมปลูกเสร็จเดี๋ยวมาดูตอนปลูกเสร็จนะครับ ก็ง่ายๆนะครับเดี๋ยวอาจจะลองก้นด้วยมะพร้าวสับนิดนึงแล้วก็ใช้ดินปลูกผสม กับมะพร้าวสับแช่น้ำนู่นนะฮะแล้วก็ปลูกเลยครับเขาแค่ต้องการวัสดุยึดเกาะแค่นั้นเองนะครับ ที่ชื้นแต่ไม่แฉะนะครับผม เดี๋ยวมาปลูกต้นใหญ่สุดต้นนี้นะครับที่ยอดเป็นส่วนยอดนะครับ นี่แล้วก็มียอดอ่อนแล้วด้วยแต่จะลงกระถางที่ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ ส่วนต้นเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวจะลงกระถางพวกนี้นะครับผม เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ วัสดุโปร่งๆเก็บความชื้นแต่ไม่แฉะเหมือนมะพร้าวสับเนี่ยครับจะดีมากนะครับเขาชอบนะครับ จากแม่ต้นนี้นะครับตัดเรียบร้อยได้ลูกมา6ต้นนะครับ เอาเขาใส่กระถางแล้วก็กดให้แน่นเลยนะครับ แล้วเอาไปเก็บไว้ที่ร่มลำไรนะครับ ถ้าเขามียอดอ่อนแทงยอดดูว่าเดินสะดวกเมื่อไหร่ก็ค่อยย้ายก็ได้นะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับส่วนที่เหลืออีกหลายๆต้น ก็คงทำวิธีการเดียวกันครับเพื่อนๆไม่มีอะไรยากนะครับ เนี่ยนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปของบ้านสวนลุงติ่งนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับกับเจ้าพลูด่าง บราซิลฟิโลเดนดรอน3สีนะครับเขียวเข้มเขียวตองอ่อนแล้วก็ขาวนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ